สวัสดีคุณผู้ชมและนักสะสมทุกท่านกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ อี พี นี้เราอยู่กับของหายากครับ นั่นก็คือกระสุนแก๊ปกันนั่นเอง แล้วก็ที่หายากกว่ากระสุนแก๊ปกันอีกเนี่ยก็คือไม้แยงแก๊ปนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของมันเป็นทางการเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าผมเรียกจนติดปากไปแล้ว แล้วเวลามีคนมาถามหาไอ้ไม้ตัวนี้ก็จะเรียกตามผมว่าไม้แยงแก๊ป ก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมกระสุนแต่ละขนาดแต่ละไซส์ของแต่ละค่ายนะครับแล้วก็จะพามารู้จักกับไม้แยงแก๊ปวิเศษที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ไม้แยงแก๊ปวิเศษตัวนี้เนี่ยผมทำมาสำหรับกระสุนที่ใช้แก๊ป เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ มันพิเศษตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับ กระสุนแก๊ปกันที่เห็นเรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขนาดกระสุนที่เป็นมาตรฐานพบได้บ่อยๆทั่วไปนะครับ เริ่มต้นด้วยกระสุนขนาดที่เล็กที่สุดที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือจุดสามสอง เอ ซี พี นั่นเอง เขาจะใช้แก๊ป ห้า มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เป็นของค่ายมารุชินนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เขาจะใช้ไม้แยงแก๊ปแบบนี้นะครับ ไม้แยงแก๊ปสำหรับ ห้า มิลลิเมตร ยัดถ้วยแก๊ปเข้าไปที่ความลึกประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่ยิงเสร็จจะแยงออกก็ใช้อีกด้านหนึ่งที่เล็กกว่าเนี่ยแยงทะลุออกมานะครับ ถ้วยแก๊ปก็จะออกมาพร้อมกับแป้น ต่อไปมาดูกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี ของค่าย เอ็ม จี ซี กันดีกว่า ตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้เป็นหมุดแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะเล่นเนี่ยเราก็ต้องยัดถ้วยแก๊ปลงไปให้สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาใช้ไม้ของ ค่ายมารุชินนะครับ มันก็จะยัดถ้วยแก๊ปลงไปไม่สุด มันจะมีบ่าความลึกของมันอยู่ ของค่าย เอ็ม จี ซี เขาก็เลยมักจะแถมเป็นหลอดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแก๊ปลงไปให้สุด แล้วก็ใส่หมุด กดหมุดลงไปแล้วก็ประกอบลูก อันนี้คือ ลักษณะของค่าย เอ็ม จี ซี นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ขนาดจุดสามแปดศูนย์ เอ ซี พี อ่ะต่อไปมาดูขนาด เก้า มม ของค่าย เอ็ม จี ซี เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ชิ้นส่วนก็จะคล้ายๆกันเลย การใส่หมุด การใส่แก๊ปเนี่ยก็เหมือนกันเลย เหมือนกับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นกระสุน เก้า มม ที่ใช้กับโมเดล เอ็ม เก้า ของ เอ็ม จี ซี นะครับ ซึ่งมันมีรูปลักษณ์และไส้ในที่เหมือนกับของ เค เอส ซี เลย คือเขาใช้แบบแปลนเดียวกันเลย ก็เลยสามารถที่จะเอาของ เค เอส ซี มาใช้แทนได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใหม่กิ๊บเลย ต่อไปมาดูลูก เก้า มม ของมารุชินกันบ้างนะครับ ตัวนี้ใช้แก๊ป เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เหมือนกับตัว เก้า มม ของ เค เอส ซี ของ เอ็ม จี ซี แต่ว่าทิศทางของหมุดเนี่ยก็จะหันไปคนละด้านนะครับ ก็เป็นสไตล์ของมารุชิน ซึ่งเขาก็ใช้ไม้แยงแก๊ปแบบนี้นะครับ มีจะมีบ่าแบบนี้ ใส่ถ้วยแก๊ปลงไปปุ๊บ แล้วก็เอาไม้เนี่ยกดตามลงไป เวลาที่ยิงเสร็จก็เอาด้านเล็กเนี่ยแทงออกนะครับ ลูกเก้าของมารุชินก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีไส้ลูกต่างๆนะครับ ที่เผื่อใครทำไส้หายหรือว่ามีแต่ปอกเนี่ยก็สามารถสั่งได้นะครับ ชิ้นส่วนก็มี ตัวลูกก็มี ทีนี้มาถึงลูกเก้าของทานากะกันบ้างนะครับ ไอตัวนี้จะแตกต่างจากเพื่อนหน่อยตรงที่ว่าเขาจะใช้แก๊ป ห้า มิลลิเมตรนะครับ หยอดเข้าไปในท่อนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมุดลูกเนี่ยที่กดตามลงไป เขาก็จะใช้ไม้แยงแก๊ปแบบนี้นะครับ ดันหมุดลูกกับตัวถ้วยแก๊ปเนี่ย เข้าและออก ได้ในไม้เดียวนะครับ สำหรับลูกของทานากะก็จะมีประมาณนี้ครับ ใหม่ๆเลยกิ๊บๆเลย แล้วก็จะมีตัวไส้ลูกด้วยนะครับ ชิ้นส่วนภายในลูกต่างๆ เผื่อว่าใครมีแต่ปลอกก็สามารถสั่งไส้เอาไปได้อ่ะทีนี้ขยับมาที่กระสุนขนาดจุดสี่ห้าซึ่งจริงๆมันไม่เท่ากับจุดสี่ห้าจริงๆครับ แต่ว่า มันเป็นของค่าย เอ็ม จี ซี แล้วค่ายนี้เขาเรียกกระสุนแบบนี้ว่าจุดสี่ห้านะครับ ซึ่งมันจะใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ก็จะใช้เป็นหลอดแบบนี้นะครับ ดันแก๊ปลงไปให้สุด แล้วก็ใส่หมุดลูกตามลงไปแล้วก็ขันลูก แต่เวลาที่จะเอาถ้วยออกนะครับ เอาถ้วยเก่าออกเนี่ย มันจะต้องใช้อีกอุปกรณ์หนึ่งก็คืออาจจะเป็น แท่งอะไรสักแท่งหนึ่งดันออกมาทางนี้นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้สองไม้นะครับ เพราะว่าปกติเขาจะแถมมาแต่หลอดตัวนี้กับพวกไม้คัตตอนบัตนะครับ ก็จะไม่มีแท่งเอาไว้สำหรับ แยงออกโดยตรงนะครับ และตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นลูกสี่ห้าเหมือนกันขนาดเดียวกันกับนี้เลยเป๊ะเลย แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับ ไส้ลูกมันก็จะ เป็นรุ่นใหม่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับไส้ลูกของตัวรุ่นเก่า แล้วก็ปลอกรุ่นเก่า ปลอกรุ่นเก่าเนี่ยแค่เปลี่ยนไส้ในมันก็คือใช้เป็นปลอกรุ่นใหม่แทนได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมันจะต้องใส่ ตัวถ้วยแก๊ปเปล่าทะลุออกมาตรงกลางแบบนี้เพื่อเป็นซีลนะครับ แต่ว่าตัวลูกรุ่นใหม่เนี่ยไส้เขาจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือจะมีโอริงและขนาดความยาวเท่ากับไอตัวเมื่อกี้เลย ความยาวเท่ากันเลย แต่ว่า ออกแบบมาให้มันใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องมีถ้วยแก๊ปเปล่ามาเสียบแล้ว สำหรับตัวนี้ก็เหมือนตัวเมื่อกี้เลยครับ คือต้องใช้ไอหลอดตัวนี้ แล้วก็ใช้อีกอุปกรณ์หนึ่งอีกแท่งหนึ่งเพื่อจะมาแยงถ้วยแก๊ปออกนะครับ ก็เช่นกันครับ ถ้าต้องการแค่ไส้ลูกก็บอกได้นะครับ หรือว่าจะต้องการเป็นปลอกลูก เป็นชุดเลย เป็นกล่องเต็มกล่องก็บอกได้นะครับ กล่องนึงมันจะมีหกนัดนะ ขยับมาที่ลูกสี่ห้าของ Marushin นะครับ จริงๆมันก็ไม่เท่ากับขนาดลูกสี่ห้าจริงๆหรอก มันสั้นกว่านะครับ แล้วก็ใช้แก๊ปขนาดเจ็ดมิลนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมเลย ใส่ถ้วยแก๊ปลงไปใช้ไม้นี้กดปุ๊บ เวลาที่ยิงเสร็จก็แยงออกด้วย ด้านสั้นไอ้ด้านยาวนะครับ ด้านเล็ก สไตล์ของลูก Marushin ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาถึงลูกสี่ห้าที่ใกล้เคียงกับของจริงบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นของ เอ็ม จี ซี นะครับ เขาเรียกว่า Real Size Cartridge ตัวนี้ คือเป็นรุ่นใหม่ละ รุ่นใหม่กว่าไอ้สองตัวนี้ของ เอ็ม จี ซี เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เรียก Real Size Cartridge ก็คือขนาดใกล้เคียงกับของจริง ก็ใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ เช่นเดิม แล้วก็ใช้หลอด ในการดันแก๊ปลงไปให้สุดนะครับ แล้วเวลาที่จะแยงออกเนี่ยก็จะต้องใช้อุปกรณ์อื่นนะครับ ใช้ก้านเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะแยงเข้ารูนี้นะครับ แล้วดันปลอกแก๊ปเก่าออกมานะครับ อันนี้คือลักษณะของลูกรุ่นใหม่ Real Size Cartridge นะครับ มาที่ตัวนี้ ตัวนี้จริงๆไม่ใช่ลูกแก๊ปนะครับ มันเป็นลูก dummy dry fire นะครับ เป็นลูกยิงแห้งมีสปริงด้านในนะแบบนี้ แล้วก็สปริงเนี่ยมีอยู่สามขนาดนะครับ มีอยู่สามความแข็งนะครับ จะมีชุดสปริงให้ในแต่ละลูกนะครับ เลือกความแข็งได้ว่าจะเอาอ่อนหรือเอากลางหรือเอาแข็ง อันนี้คือลักษณะของลูก dry fire นะครับ นี่ มันจะยุบลงไปได้นะครับ มีสปริงด้านใน ต่อไปคือลูกขนาดจุดสามห้าเจ็ดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือมันอาจจะเล็กกว่านั้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือใช้ แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ก็ไม้จะสั้นจะยาวก็ได้ ใช้กดลงไป กดถ้วยแก๊ปนะครับ เวลาใส่ถ้วยแก๊ปลงไปปุ๊บ แล้วก็กดลงไปให้มันให้ primer มันตึงนะครับ แล้วเวลาที่ยิงเสร็จเนี่ย ก็ดัน ถ้วยแก๊ป ออกมานะครับ อันนี้ก็คือกระสุนสำหรับแก๊ปกันลูกโม่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวไม้แยงแก๊ปบ้างดีกว่าว่า ผมประกอบมันขึ้นมาทำไมนะครับ ในเมื่อมีไม้แยงแก๊ปทุกไซส์อยู่แล้วนะครับ สำหรับลูกที่ใช้แก๊ปขนาดห้ามิลลิเมตรเนี่ย มันก็จำเป็นต้องใช้ไม้แยงแก๊ปที่มีขนาดพอดีขนาดเล็กพอดีนะครับ แบบนี้ของทานากะ หรือไม่ก็เป็นไม้แยงแก๊ปของ Marushin ที่ใช้กับขนาดห้ามิลลิเมตรนะครับ ซึ่งปัญหามันก็คือมันทำจากพลาสติกนะครับ แล้วก็หนึ่งกล่องหนึ่งปืนต่อให้มีกี่สิบลูกก็ตามเขาก็จะให้ไม้แยงแก๊ปเนี่ยมาอันเดียวนะครับ แล้วมันก็มีปัญหาตรงที่ว่ามันหักแบบนี้ครับ ผมเลยทำชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะครับสำหรับลูกที่ใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นลูกที่ใช้แก๊ปห้ามิลลิเมตรเนี่ย ตัวนี้ทำหน้าที่ได้ก็คือแยงแก๊ปออก แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาไว้ดันถ้วยแก๊ปเพราะว่ามันเล็กกว่าถ้วยแก๊ปนะครับ เดี๋ยวมันจะกดไปโดนแก๊ป แต่สำหรับลูกขนาดที่ใช้แก๊ปเจ็ดมิลลิเมตรแบบนี้นะครับ มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเลยก็คือเป็นฝั่งที่เป็นเหมือนของ เอ็ม จี ซี กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นของ Marushin มันจะมีทิศทางการหันหมุดเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นฝั่งตรงข้ามกันเลย ซึ่งวิธีการยัดแก๊ปก็ไม่เหมือนกันนะครับ แก๊ป เอ็ม จี ซี เราต้องใช้หลอดแบบนี้นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ในการ ยัดแก๊ปเข้าไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเราใช้ไม้ของ Marushin มันจะยัดเข้าไปไม่สุดครับ เอ็ม จี ซี เนี่ยมันจะต้องยัดแก๊ปเข้าไปให้สุดเพื่อที่จะให้ primer มันตึงนะครับ แล้วก็ดันหมุดตามลงไป แล้วก็เวลาที่ยัดออกนะครับ เวลาที่ดันออกเนี่ยของ เอ็ม จี ซี เนี่ยมันจะต้องหาอีกแท่งหนึ่งมาเพื่อดันไอ้รูเล็กเนี่ยออกนะครับ ส่วนของ Marushin นะครับ ของ Marushin เนี่ยเราใส่แป้นเข้าไปที่ด้านหน้าหัวกระสุนใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใส่ตัวแก๊ปลงไป ทีนี้เวลาที่เราดันเนี่ยเราต้องใช้ไม้นี้ คือมันจะมีระยะความลึกของเขาอยู่ที่เขาคำนวณไว้ให้นะครับ กดลงไปแค่ความลึกเท่านี้ แล้วก็ขันลูก อ่ะ มันก็จะต่างกันตรงนี้ มันก็จะไม่สามารถที่จะใช้อันนี้ยัดได้ เพราะว่าหลอดอันนี้เราอาจจะกะความลึกไม่ถูกนะครับ อาจจะลึกไปหรือตื้นไปอะไรแบบนี้ นี่แหละครับ คือปัญหาที่ผมรำคาญ แล้วผมก็เลยแก้เกมด้วยแท่งนี้ครับ แท่งนี้แท่งเดียวเนี่ยสามารถใช้กับทั้งลูกของฝั่ง เอ็ม จี ซี และของ Marushin ได้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อน เอาฝั่งของ Marushin ก่อน อ่ะสมมุติว่าผมใส่แป้นลงไปละ ผมใส่แก๊ปตามลงไป ทีนี้ ผมใช้ไม้นี้ที่ผมทำไว้เนี่ย ยัดแก๊ป ก็พอดีใส่ได้ประกอบลูก อ่ะเวลายิงเสร็จปุ๊บ ใช้ฝั่งด้านนี้ ด้านเล็กดันออก อ่ะถ้วยแก๊ปก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ ส่วนฝั่งของ เอ็ม จี ซี จะทำยังไงล่ะ ในเมื่อมันต้องการยัดแก๊ปให้สุด อ่ะเดี๋ยวผมเอาแก๊ปเก่าออกมาก่อน ยัดแก๊ปให้สุดก็ง่ายๆเลยครับ คลายเกลียว คลายเกลียวตรงนี้ออกมา อ่ะคลายเกลียวเสร็จ ใส่แก๊ป ดันให้สุดเนี่ยสุดแล้ว อ่ะปึ๊บ primer ตึง โอเค ยัดหมุดลงไปเสร็จ ประกอบลูก ยิงเสร็จปุ๊บ แยงออก ไม้ตรงนี้มันเลยเหมาะกับทั้งของ เอ็ม จี ซี และของ Marushin นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่เลย แค่เรา adjust มานิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูความลึกของตัวหัวมันนะครับ ว่ามันลึกแค่ไหน ถ้าเทียบกับไม้ของ Marushin ตรงรุ่นเนี่ย ลึกเท่ากันเป๊ะเลย ความกว้างก็เท่ากันเป๊ะเลย แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งของไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือที่ผมเลือกมาให้มันเป็นสกรูเนี่ย ให้เป็นเกลียวแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ขัดลูกได้ครับ เวลาที่มีคราบสกปรกสะสม เราทิ้งไว้นาน เราสามารถเอาเกลียวเนี่ยขัดลูกได้ครับ สบายเลย ไม้ตัวนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะ functional มาก แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ ที่ผมลองแหวนตัวนี้ก็เพื่อให้มันหนาเท่ากันกับไม้เดิมถูกไหมไม้ของ Marushin เนี่ย แต่ว่าปืนบางรุ่นนะครับ ก็จะแถมไม้ที่มีความตื้นนะครับ ตื้นเท่านี้เลย เราก็สามารถที่จะใช้ตัวแหวนรองตัวนี้เป็นจุด mark ได้ครับ คือถ้าเราอยากจะยัดลึกแค่นี้ตามไม้เดิมที่เขาแถมมา ก็แค่ยัดลงไปแบบนี้ก็จบ เพราะฉะนั้นไม้ตัวนี้ผมได้ทดสอบกับลูกที่ใช้แก๊ป เจ็ดมิลลิเมตรทุกลูกแล้วครับว่าใช้ได้ครอบจักรวาลเลย เฉพาะรุ่นที่ใช้แก๊ป เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ส่วนรุ่นที่ใช้แก๊ป ห้า เนี่ยสามารถใช้แยงออกได้อย่างเดียว แต่ว่าไม่เหมาะที่จะเอามาดันแก๊ปนะครับ เพราะว่าตัวถ้วยแก๊ปเนี่ยมันมีความใหญ่กว่าตัวเกลียวนะครับ มันก็เลยอาจจะไปกดโดนแก๊ปได้ แต่สำหรับกระสุนที่ใช้แก๊ปขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็ใช้ไม้ของทานากะ แท่งเดียวก็จบแล้วครับ ก็มีแบ่งเหมือนกันนะครับ เพียบเลยของทานากะ ต้องการชิ้นไหนก็ถามได้นะครับ โอลงโอลิงก็มีนะครับสำหรับใส่ในลูกชิ้นส่วนภายในลูกอะไรต่างๆ ก็มีหมดนะครับ หลักๆแล้วเขาก็จะมีอยู่แค่สองฝั่งนี่แหละ คือฝั่งที่เป็นหมุดลูกแบบนี้นะครับ กับฝั่งที่เป็นหมุดลูกติด primer นะครับ ประมาณนี้ ตัวไม้แยงแก๊ปที่เห็นสีเงินๆนี่นะครับทำจากสแตนเลสทุกชิ้นเลยนะครับ ส่วนประกอบของมันข้อดีก็คืออย่างที่บอกไปว่า ตัวเกลียวเนี่ยสามารถเอาไว้ขัดลูกได้ แล้วก็ตัวหัวเนี่ยเป็นหัวหกเหลี่ยมสกรูหกเหลี่ยมนะครับ ก็คือมันค่อนข้างที่จะชัวร์ว่ามันจะไม่ไปกดโดนแก๊ปเพราะว่ามันจะมีแค่ขอบที่กดกับขอบของแก๊ปแค่นั้นครับ แล้วก็ไม่ได้ทำมาเยอะนะครับ ผมมีอยู่แค่นี้เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะทำมาเพื่อขายนะครับ แต่ว่าพอดีมีเพื่อนๆสมาชิกเขาทักมาว่าอยากได้ไอ้ไม้แบบเนี้ย แต่บังเอิญว่าไม้แต่ละยี่ห้อมันก็ใช้ได้แค่กับรุ่นของมันนะครับสำหรับ เจ็ดมิลลิเมตรเนี่ย ก็เลยออกแบบตัวนี้มาชิ้นส่วนต่างๆของไม้ตัวนี้นะครับ ก็ทำมาจากสแตนเลสทั้งหมดเลย สั่งมาจากต่างประเทศแต่ละส่วนเนี่ยกว่าจะมาถึงกว่าจะมานั่งขัดแต่งให้มันพอดีกับในแต่ละลูกเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ แต่ก็functional ดี ถ้าใครเห็นว่าไอเดียนี้เป็นประโยชน์ก็มารับไปครับ ไม่แพงครับบอกเลย